บนรถคันนี้นะครับไม่ใช่ของที่เอามาทำเพื่อเป็นของตกแต่งวันฮาโลวีนแต่อย่างใดนะฮะแต่มันคือแบบหัวแบบหัวจริงๆอ่ะและที่พีคคือนี่ไม่ใช่เหยื่อรายแรก 8 ตุลาคมที่ผ่านมาประเทศแม็กซิโก มีเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งเหตุนะฮะและรีบลงพื้นที่ในทันที ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบร่างของชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เบาะด้านข้างคนขับรถยนต์ ประเด็นคือไอ้ที่นั่งอยู่มันมีแค่ตัว แต่ศีรษะของเขานะฮะดันไปอยู่บนหลังคา รายงานระบุนะครับว่าชายคนนี้คือนายอาเลฮานโดร อาคอสนะฮะซึ่งเพิ่งเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองชิปันชิงโกได้เพียงแค่ 6 วันเท่านั้นนะฮะแถมก่อนหน้านี้อีกนิดนึงเนี่ยก็ยังมีผู้สมัครที่ได้รับตำแหน่งในเมืองนี้อย่างน้อย 6 คน ถูกสังหารไปก่อนการเลือกตั้งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่ง 6 คนก่อนๆนะฮะคนร้ายจะใช้วิธีลอบสังหารในขณะที่แบบว่าขับรถอยู่บนมอเตอร์เวย์แล้วก็ไปยิง เป็นว่าเหตุการณ์นี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ความขัดแย้งทางการเมืองมาเฟีย กลุ่มอิทธิพลต่างๆ หรือว่าฆาตกรต่อเนื่องกันแน่นะฮะแต่ถ้ามันมีอัปเดตยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้เราจะรวบรวมข้อมูลและกลับมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่ง